ของจริงของจริง เอาเอาตัวคลิกเลย
เฮ้ยกดผิด
เฮ้ยจะเติมเลยเหรอ
กดผิดกดผิดกดผิด
ถ้าได้มันจะแบบกระจกแตกอะ
ไม่เห็นมีเอฟเฟกต์กระจกแตกเลยวะไอ้เหี้ย
จริง
ยี่ถ้าเกิดเปิดได้
เหี้ยโลจัดโลจัด
ไม่ไม่ถึงแสนลูกได้นี่มึงแบบเปลืองเลยนะล้านเจ็ดมึงอะ
ก็เอาอีกตัวไง
เหี้ยกำไรจัด
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ๋อเปลี่ยนเซิร์ฟปะ เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิ๊กปีกปิ๊กปีกปิ๊กปีก
จบไม่แตกไอ้เหี้ย
Aizen ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงต้องไป Aizen ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อไอทีอะ กูใส่ full team ละ ทีมนี้แหละที่มันจะทำให้ ได้ Aizen
คือว่า มึงบัฟหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อแต่เอของเขาแรงนะ มีคนในกลุ่มแบบบอกว่าเมื่อเช้าผมสุ่มได้โอเด้นไม่ก็ควีเลนไอ้นี่สักอย่าง ต่อมาโดนรถชนนี่ของเขาแรงนะเว้ยเออะ เออในกลุ่มมีคนเล่าอยู่ กับกับอีกอย่างหนึ่งที่แบบโคตรน่าสงสารอะที่แบบมีคนในกลุ่มเขาสุ่มได้ Aizen อะแต่แบบแต่พอแบบวันต่อมาเงี้ยพ่อเขาแบบ เหมือนเนื้องอกในสมองอะไรเงี้ยแล้วก็เสียไปเลย
อ๋อ กูอ่านแล้วนั้นอ่ะกูเห็นแล้ว
เออ คือเรื่องจริง
ไม่เขามีมันมีคนมาขายแต่เขาไอคนมันมิ้นกันว่ามันหาว่าโกหกไง มันนึกว่าคนมันนึกว่าโกหกอ่ะแบบว่า
เออ
มาขายไอเซ
ใช่
ภาพภาพภาพปลอมหรือเปล่า
ก็มาสร้าง story อะไรเงี้ย
เออ
แต่ปรากฏแม่งเขาก็บอกเขาออกมาถ่ายรูปพ่อเขาเลยโอ้โหเหี้ยแม่ง sad จริง
ไม่รู้ว่าน่าจะมี หกร้อยเมตรเนี่ยกูอ่ะไอเฮียโพสนั้นอ่ะคนทั้งเมนต์กันอ่ะ
ของเขาแรงไอ้เหี้ยเอเออะ
อุ้ยกระจกแตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของจริงไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย กระจกแตกไอ้เหี้ย
ของจริง
ได้จริง
อย่ามาแล้ว
จริงของจริง
ของจริงไอ้เหี้ยขึ้นชื่อเลย
ไอ้ซ่าสองพันได้เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกระจกแตก
เฮ้ย
ของจริงน้อง
โอนตอนนี้พันห้าพันห้าโอนตอนนี้
ไอ้ออยเลิกก่อนเร็วๆด่วนด่วน
พันห้าโอนตอนนี้
เหี้ยตื่นเต้น ไอ้เหี้ย
เหี้ยมาจริง
โยโคโซไง
เฮ้ย
เฮ้ย
พันห้าพันห้าโอนตอนนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ย
พันห้าโอนตอน
โยโคโซ
ไอ้เหี้ยของ
นี้พันห้าโอน
อ่ะไอ้ดัง
จริง
อย่างนี้ต้องขิงว่ะไม่ได้หรอวะ
เหี้ย
เหลืออีกน่าจะเหลือแสนมากกว่า
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
เฮ้ยไอ้สุกุนะเอาไปดิเกะกะว่ะหลุมสาบว่ะ
เฮ้ยเฮียสุกุนะโอ้ยดิ
เอาดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหม็นไอ้เหี้ยคนมันก็ใส่ไอทรงไอ
ไอ้เฮียเก่งกะ
ไอ้เหี้ย
เซนนี่สัตว์ ไอ้เหี้ยโคตรสวยอ่ะ
ปึ๊บ เหี้ย
สวย
สวยจัดไอ้
โอเค
นี่
เหี้ย
แข่งดิโชว์แล้วเนี่ย
โคตรสวย
เลย ปึ๊บที